ฮัลโหล พี่ปานทำอะไรอยู่คะ
หนูถึงได้ตัดสินใจลงประกวดยังไงล่ะคะ
เนี่ย ฮัลโหล พี่ปันสุดหล่อค่ะทำอะไรอยู่คะ เนี่ย ฮัลโหลพี่กาคาบฐานคะทำอะไรอยู่คะ
นี่เนี่ยไอ้ตัวแสบ เดี๋ยวโดน
พี่ดูอะไรอยู่ล่ะคะ คอนโดนี่พี่ปันจะซื้อคอนโดเหรอคะ
เดี๋ยวพี่ว่าจะออกร้านหนังสือซะหน่อยอะออมอยากได้อะไรหรือเปล่า
โหไม่เอาหรอกค่ะแค่หนังสือเรียนอะออมก็ปวดหัวจะแย่แล้ว
งั้นพี่มานะ
ค่ะ
นี่ครับคุณอาแอปเนี้ยเราสามารถถ่ายรูป 360 องศาเลยนะครับ ถ่ายแบบพาโนรามาเราเห็นทุกอย่างรอบตัวเราเลยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นคงไม่ต้องโหลดให้อาแล้วล่ะ ถ้าอาไปถ่ายก็เจอแต่ความรักสิเพราะเวลาอาราดาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเหมือนกับมีความรักอยู่รอบตัวอาเสมอ
แม่อยู่รอบตัวพ่อแต่พ่ออยู่รอบใจแม่
คุณพ่อคุณแม่คะตกลงพี่ปันจะซื้อคอนโดเหรอคะ
คอนโดคอนโดอะไรจ๊ะ
ก็เห็นพี่ปันเขาดูโบรชัวร์น่าเครียด
คนจะให้สำลีนั่นเหรอจะซื้อคอนโดโอ้โหคนหลังเขาอย่างมันต้องอยู่ในถ้ำออม
ไม่แน่นะคะพี่ปันเขาอาจจะโกรธพี่ธันวาที่พี่ไปดูถูกเขาเมื่อวานไงเขาก็เลยจะย้ายจากที่นี่ไปอยู่คอนโด
เล่นกันแรงกว่านี้ก็เคยเล่นกันมาแล้วมันจะโกรธพี่ได้ยังไง
แต่คอนโดเนี่ย มันอยู่แถวแถวแกลเลอรี่ของปันนะจ๊ะ หรือว่าเขาอาจจะไปอยู่คอนโดจริงๆก็ได้ พ่อดูสิ เห็นไหม
พร้อมแล้วพี่จ๋า
พร้อม
ได้นะ
ได้สิ
โอเค
สบาย
เรียบร้อยอ้าว คุณจ๊ะจ๋าน้องเจเจนี่ปั่นจักรยานกันอยู่เหรอคะ วันนี้นึกยังไงคะถึงเอาจักรยานของน้องเจเจมาปั่นเล่นนะคะ
พอดีตอนอยู่อังกฤษน่ะเพื่อนจ๊ะจ๋าชอบปั่นกันแล้วจ๊ะจ๋าก็อยากปั่นมากเลยแต่ไม่มีโอกาสสักที
อ๋อ
วันนี้เนี่ยได้โอกาสก็เลยมาขอยืมของเจเจปั่นน่ะ
นี่พี่จ๊ะจ๋าจะบอกให้ว่าจักรยาน fixed gear เนี่ยมันไม่เหมือนจักรยานทั่วไปนะยิ่งเฉพาะเวลาตอนเบรกเนี่ยมันต้องใช้ขาฝืนไว้เหมือนที่เจเจบอกจำได้หรือเปล่า
มันก็ไม่ต่างกับจักรยานทั่วไปหรอกนะ
มาลองปั่นเลยดีกว่า
ค่ะ
เจหมุนให้มา
โอ้โหมีหลายขั้นตอนแล้วเนี่ย
เจเจช่วยจับท้ายให้เปล่า
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องเลย
โอ้โห
ได้อยู่แล้ว
ระวังค่ะ
ไปแล้วนะ
ขี่ช้าๆเลยพี่จ๊ะจ๋าเร็วไปแล้ว
SLOW slow แปลว่าช้า ช้าช้าช้ากูจ้าจ๋า งานนี้ไม่มีช้าแล้วมีแต่ช้ำกับช้ำคุณจ้าจ๋าคะคุณจ้าจ๋า
เออ ตะปัน
ครับ
ลุงขอคุยเรื่อง คอนโดนี้หน่อยสิ
ครับ นี่คุณลุงรู้เรื่องแล้วเหรอครับ ผมขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคุณลุงคุณป้า แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆนะครับ
แต่ป้าว่านะ
ขอโทษนะครับ ขอครับตกลงเรื่องคอนโดว่ายังไงครับ
ฉันเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะอาทิตย์หน้าถึงจะไปใหม่ ถ้าแกอยากได้อะไรก็ ส่งรูปมาทางโทรศัพท์แล้วกัน โอเคเพื่อน อุ้ย นะ ให้มองผมแปลกๆนะครับ หรือว่ามีอะไรติดหน้าผมครับ หรือว่าพริกติดฟันผม
ปันเขาจะออกจากบ้านนี้ไปแล้ว เพราะเราไปว่าเขาเมื่อวาน
เข้าใจผิดแล้วมั้งครับคุณอาเรื่องแค่นี้ไอ้กาคาบถ่านไม่ออกจากบ้านหรอกครับ
อาไม่ได้เข้าใจผิดกันนะ ปันเขาบอกอาแล้วว่าเขาจะย้ายออกจากที่นี่จริงๆ
ไม่จริงหรอกมั้งครับคุณอา
จริง
นี่กาคาบถ่านออกจากบ้านจริงๆเหรอ?